สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงมุสุขุสุคนสู่หมองสู่บอน
สบายไปได้แล้วพี่น้องเอ้ยโตตกนั่น
พบพ่อกันเก่าพี่น้องกับซ่องว่าบ่ได้
มันก็พ่นที่ได้รถที่พ่นที่เส้นมันเด่นเลย
เด็กสี่โตพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปเวียกพี่น้องไปเวียกน้อยหนึง
รถ
แต่ผัดมาฮอดใกล้สิครึ่งทางแล้วพี่น้องรถทางเพิ่นจะเป็นหยัง
พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องรถสู่ตกพี่น้องรถใหญ่มันอาชีพหัวเจ้า
ใหญ่มาบ่ โซ่ตกพี่น้องนี่รถเฮาก็ได้
โอ้เดินลำบาก
ไปบ่ฮอดไสพี่น้องอู้ย
รถเกิดใจมันห้างคนกับห้าง
โพดโพ เฮาสิเข้าในเมืองน้อยหนึงพี่น้อง
รถกับห้างพี่น้องเห็นแน่
มันสิไปฮอดไสอยู่บ่นี่นะเฮ้ย
บ่ได้ อยู่นอนใกล้ๆอยู่ห่านสร้างก็
งานสร้างก็สิบ่โตว่าใกล้เป็นกิโลบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โลกเห็นนั้นมันรถเจ้าห้างเนาะพี่น้อง เห็นไหม
อาศัยทั้งรุมจังหันขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านลุมละ
จะคือว่าไปเอาใบใบไม้จับ
น้องจะง่ายเนาะเรียนมือปุ๊บนะ
เออ ผมพี่น้องไปเอาใบไม้ มาจับ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ยกล้องแจ้งแห้งพุ่น กำลังฮอดครึ่งทางนะพี่น้อง บ่ค่อยมีเฮือนคนบ่ได้ดอกกลางป่านี่ทุ่งนา
ไอ้แต่ผมมีเฮือนก้นพี่น้องเฮือนก้นอายเขา
อือ มีเฮือนคนบ่อายคือเก่าดิเถียงนาเขาเจ้าคนก็อยู่อยู่บ่อายแล้วสิอายเฮ็ดหยังเฮ้ย
สาวเขามีเนาะ
เออเฮามีเฮ้ยเฮามีซำนี้เฮาเอาซำนี้แหละ
ว่าอายเขา
สิไปเทียบกับเพิ่นผู้มีวีโก้ก็บ่ได้เด้อพี่น้องเนาะ ซึ่งการ์ตูนไม่ซ้อไม่อายใครทั้งนั้น ไปพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันอีกพี่น้องเอ้ยจักว่าสิตกอีกบ่จักพี่น้องเอ้ย
ไปก็ที่ ไปก็เก่งโต
คันตกอีกซักการ์ตูนก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย
ไป
ซื้อก็เป็น
เออแน่
นั่นตกอีกแล้วพี่น้อง
บ่รอด
มันสิไปได้บ่ขนาดนี้ โอ้ย
ไม่ใช่ตกยังยังยังไป
แน่เสียงยังซะ
ไปรถไปรถ
ห้วยค่อยแล้วก็แลกแล้วค่อยว่าตกแล้วได้เฮ้ยกำลังลงรถพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยไป
ได้อยู่
มันสิหาใช้ควายขี่
ปล่อยรีรอเลย
ลูกชายกับป้าไว้น้องน้องสาวซ้ำ
อ่ารถก็มีปัญหา รถเก่าพี่น้องเอ้ย
รถก็เก่าคนก็แก่ป้าคือค่อยปานนี้แท้
ปล่อยได้
โซ่ตัวนี้นะบ่ดีเท่าโซ่ตัวนั้นซะ
แม่น
แท้น่ะซื้อเปลี่ยนอันปานน่ะเพิ่นว่าราคาแพงพี่น้องเอ้ยของแท้
ตอนนั้นร้อยก็ตอนนั้นสองร้อยกว่าบาท
ตัวนั้นน่ะสองร้อยกว่าบาททนกว่านี้อันนี้น่ะสี่ร้อยพี่น้อง
ยานไว้ดีเนาะ
ยากเลย
มันพอดีจะยานไว้
เขาเอาของปลอมซื้อให้เขาตัว
แม่น
สร้างกี่ตัว
ทางตัวเนาะ ไม่
ขับรถก็บอกก็แวกเฮ็ดให้ข่อยยากอยู่
บ่เขาไม่ได้เขาลองกันเนาะ
แน่หนทางพี่น้องง่ายกุ้มกุ้มอยู่คันรถใหญ่มาแล้วก็แถวนี้บ่ง่ายปานใดสิผ่านมาน่ะง่ายกว่านี้แต่สาวการ์ตูนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
เป็น รถใหญ่แล้วเจ้า ไปแล้วครับเก่งไงเนาะ
เออไปให้เขาเก่งให้ซื่อๆ
ถ้าเขาเก่งอะไรก็จังเขาตัด
เออ
โอ้ยังดีอยู่
โพดโพโมอื้อ มีแต่แนวมัน อันแนวบ่ดีนี่หันหนีไปกับเป็นปีเก่าเลยไปต้อนรับปีใหม่ปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
อะไรกันนี่เลยก็
ปีหน้ามีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนี่ปีนี้บ่ดีทั้งชีวิตแล้ว
พอดีปีนี้เนาะ
บ่ดีทั้งปี บางเที่ยงเขาเจ้าก็ยังอยู่ทงไร่ทงนาคือเก่าได้พี่น้อง
ที่มันมืดมองตรงนี่เนาะ
เอออิหยังเป็นหยัง
ไปไปเนาะ
ไปเก่าแหละ ว่า
ไปเดินรถ
กันนั่นแหละ
เนาะไปไป
จะไปคือเก่าไปตลอดปลอดภัย
อ๋อ
น่ะตกอีกไว้จ้ะ
อ๋อ
เอามันคือดังกึบๆซะเฮ้ย
จาก
ย่านระแวงนะข่อยนะ
โง่โง่
มักโม่ข้างถนนพี่น้อง
โง่โง่แต่ตัว
ร้านค้าเขาจะกับนั่งก็รีบเอา ร้านค้าโอ้ยอันร้านซ่อมบ่สีขาวๆน่ะเฮ้ย
อาใช้
แม่นอยู่นี่เด้น่ะ
อาใช้
เดี๋ยวพูดตอนหน้าน่ะ
แม่
เออใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องนี่แน่ไปสีขาวๆนี่ หากแม่นห้วยสักก็เป็นกิโลไปแล้วคันว่าจูงเอาก็ได้นี่ใครเนี่ยแต่ว่ามันขี่ได้เนาะ
ไป ลองปลาสองโลพุ่นว่ะเนาะ
บ่ฮอดประมาณโลนึงกิโลกว่า
ฮอดบ่ จากกิโลหนึ่งจากจากทำไรกิโลหนึ่ง
จักแล้ว
นี่
ประมาณเอาซื่อๆแหล้วเนาะเฮาก็ได้
จากยังเว้าเนาะเนาะ
คิดเดี๋ยวก่อนเนาะ
เห็นแล้วแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดร้านซ่อมแล้วแต่แต่ว่า
เขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่า บ้านลาวเขาเอิ้นว่าจอดยางพี่น้องบ้านจอดยาง
อืม ร้านจอดยาง
อยู่ใต้เพิ่นเป็นยาง
ปะยาง
ป้ายางเนาะ
แต่ว่าเขาสิอยู่หรือบ่อยู่พี่น้องเอ้ยคันบ่อยู่เขาสิจังไดเอออยู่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 บ่
โอ้
แต่ว่าสร้างสิอยู่หรือบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
อ่าอยู่คอยรถ
โอ้เบิ่งเดี๋ยวอยู่อยู่เนาะ
เออทางมันลงมาครับ
สร้างกำลังสิเฮ็ดให้พี่น้อง โพดเนาะรถกับใช้ฮอดใช้กับบ่ฮอดอ่ะถือด้วยให้ฟัง
เรื่องอะไรวะ
ให้ข้อยถือบ่ อืม
เออแล้วมัน
แต่กี้ปิ้นหน้าไปทางพี่เนาะบัดนี้เฮ็ดใหม่
มันฝุ่นเนาะมันฝุ่นทาง
อืม
มันฝุ่นโพดว่าแล้วถ้าทางหลังยังว่า ทางหลังเราไปทางนี้ก็ดี
อืม
ใช่ไหม
โอ้แล้วอันทุบทั้งนี้เนาะ
บ่สิเปิดทั้งนี้อยู่ก็แล้ว
อืม
มันจะแนบมาทางนี้
แม่นหั่นแหละเปิดทั้งสองข้างเนาะ
บอกว่าทางหลังนี่เอาทางนี้ดีกว่าเนาะเออทางหลังพุ่นละไปฝุ่นตอนโตเนาะ
แนบมา
แม่นเอาการมามันไข่ทางนี่นะ ทางนี้มันอยากดี
เขาว่าบ่ได้เปิดเนาะเขาแนบมาเนาะ
แม่น
แท้น่ะเขาก็เปลี่ยนโซ่บังหันน่ะได้
แม่นทางนี้สิดีกว่าเนาะ
เขาก็เปลี่ยนโซ่บังหัน
เออ
เพราะว่าย่านเลย
ดูของจ้ะนะ สี่ร้อย เออเพราะว่าแล้วทางนี้ทางทางใหญ่นี่คนก็จะเห็นดีเนาะ
อืม
อันนี้มันมันบ่เห็นใครเลย
รถคู่ใจพี่น้องคันตาย
แต่เฮามาก็ยังคิดว่าอ้าว
บ่ได้แล้ว
ภาพภรรยาเหรอบ่
อืม
เลยมาแฝงแต่กี่
บ่ได้แปลงมาเปลี่ยนตีนน้ำลายซื่อๆมาเปลี่ยนตีนว่าแล้วบ่บ่ม่วนเปลี่ยนยาง
ตีนเลยแม่น
เราต้องเปลี่ยนอย่าง
อืม
อันนี้ที่ยังเขาเครื่องเข้าใส่เลยครับเครื่องซี
เครื่องตัดข้าว
เครื่องสีเขา เครื่องหยอดเขาเออ
เครื่องย้อนว่า
อืม เพิ่นก็ฮู้ใหญ่เกิดอันสีขาวแล้ว <laughs>
น้องคนรู้จักเขาบอกอย่างนี้นะ
เข่งได้อยู่บ่
จังหวะแล้วเก่งมันก็
พยายามมันสุดแล้ว
คันเข่งบ่ได้ตัดโลดจัดการโลด
สุดแล้วก็ดี
ได้
เพราะว่าเขาก็เปลี่ยนมันบ่ทันได้เฮ็ดหยังจักเทื่อน่ะเด้
ผมพ่อเลย
อืม อืม
งานนกใหญ่เลยเนาะบัดเนาะ
อืม
เล่งเลย พี่น้อย
ลานแคมถนนพี่น้อง
เออ บางทาง
ถนน
มันจะเป็นบ้านยัง
ลงไปทางนี้นะบ่
นี่
เป็นบ้านอุดมไซบ่
อันนี้ได้บ้านยังบนอยู่อยู่เลย
บ้านนี้ยังอันนี้นะมึงอยู่นี่นะ
เออบ้านนี้เนาะ
เออน้องแดงเหรอ
บ้านน้องแวงบ่นี่
เดียวกันแล้ว
มาใช่
โอ้ มันเป็นสามแยกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสามเนาะสี่แยกสี่แยกอยู่เนาะมันหักเป็นมันเป็นทางโค้ง นี่ลงไปหันต้นกระทันหน่อยนะ เส้นหนึ่งไปพุ่นแล้วก็เมื่อบ้านสาวการ์ตูนทางนี้ ก็ทางนี้ลงบ้านอุดมไซพี่น้อง อ่าถือเอากล่องนี่ ให้บ่าวผู้ไทยถือบ่ทันได้ปิดได้ แต่เสียมือมาบังบ่
มันก็อันนี้ตอนนี้
เออได้เป็นที่แล้วครบเลย
สภาพรถพี่น้อง
เห็นว่าเก่าเห็นว่าเก่าๆจังซี่ก็ไปดีเด้อพี่น้อง เครื่องมันยังดีเด้อ ได้แต่ภายนอกข้างในก็ยังดีอยู่
เครื่องในดีเนาะ
แม่น
เว้าเอา เว้าเอา เว้าเอา
เอาแล้วเนาะก็มีแต่คันนี้พาไปเลย
นะฮะ
ต้องว่าดี
ให้เพิ่นเข่งให้พี่น้อง เข่งสู่ก่อน ขี่มาประตูสู่ตกคือรถบ่คันตกทางในสิงานเข้าอีกแล้วจูมมันแล้ว
เออตัวข้างในก็เป็นบ่
มันเป็น ก็เว้าไปแล้วสู่น้อยมันที่ก็ตกก็บ่ฮู้คือกัน ตัวข้างในห้อยเดี๋ยวม้างออกมาแล้วบัด
มันอยากลื่น
คันมีมีบ่อนมีน็อตมันสิเอาใส่ให้ได้
มีไหมบ่
เสียเงินแล้วให้เราเอาเงินแล้วเป็นคันมี
ใส่ใส่บอก
ถ้ามันลื่น
ใส่โลดใส่โลดแล้วสิเป็นใส่ให้โลด
มันชอบเพื่อ
เดี๋ยวเอาใส่มาสองโลด มันยาก
ได้ค่ะ
บ่ได้ก็
ทราบบา
เออใส่โลดแล้วสิเป็นใส่โลด
แล้วจะบ่ว่าจะทันในหันให้เนาะ
มันก็ลืม
เพราะมันลื่น
โดยโดยแม่นแม่นใส่ แม่นแม่นใส่โลด
แล้วว่ามันลื่นไม่ว่ามันกระแลบมาบาดหนึ่งโลดนั่นเด้
เออ
ขี่เอ้ามันยังคือดังกระแลบเพราะว่าโซโตกเลย
มันลื่นเนาะ
แล้วมันลื่นเข้าไปเลยเนาะ
ใส่โลด
เปลี่ยนใหม่
เนี่ยมันไปง่ายนะเสียเงินกับยามันแล้ว
เป็นอีก
อันนี้ก็จะเป็นทางไปบ้าน อุดมไส้เนาะพี่น้องเนาะ กี่ฝุ่นง่ายพี่น้องเอ้ย โคตรโพดออก มันนี้หนาวเลยพี่น้อง หนาวแห้งเฮาสิ เฮาสิขึ้นเวียงอีกประมาณอีกสี่ห้ามื้อนี่หนาวโพดโพดแล้วนี่
ตามมือนี่ก็ไปแล้ว
ไปเวียงนะ
อืม มันพหัสนี่ก็ไปแล้ว
วันที่สิบหกบ่ไปนะ
ที่สิบหกสิบหกแม่น
สิบหกสิบเจ็ดเนาะ
มันพหัสที่สิบหกนี่ก็ไปแล้ว
อีง้อเด้ หนาว
มันต้องกินงอแล้วสู้ๆ
นั่งรถเส้นทางครับ อ๋อ
จมอยู่โถโต๊ะโอ้ยยังฝ่าอยู่ฟ้าน้ำใจน้ำดอกสาว แม่มากเลยโต๊ะ
ได้อยู่ห่านไปห่านเราอยู่หม่องนี้เนาะแต่มันอยู่ปากซองแต่โธ่สิได้จูมไปแล้วบัด ดีแล้วมันเราเฮ็ดหม่องนี้เนาะ
โอ้ย ลบ
ใช่ดีหม่องนี้เราเฮ็ดน่ะ พอคนมันเป็นหยังก็แว่โลด
แม่น
ถ้าตั้งน้ำมันแฮงคักเนาะ
แม่
ตั้งน้ำมันเรานี่
ตัวปั๊มน้ำมันมันมีแต่นี้เนาะ
ใหญ่ๆแฮงจำสิขายได้ เช่นนี้นะ
โอ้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 
ตั้งน้ำมันได้มี แนวซ่อมแปลงแฮงได้เนาะแล้วก็มาเติม
เจ้าก็มาเปิดนะว่าปั๊มน้ำมันนะ
แฮงสิได้ <laughs> บอกเล่าผมมีแหล้ว <laughs> เปลี่ยนน็อตใหม่พี่น้องมันลื่น ได้เรียบร้อยบัด
เปลี่ยนหางฝาอันนี้เอิดเพิ่นเอิดอะไรบอก
หางป่าบ่แม่น
บ่ได้แม่น
น็อตนี่แหละเนาะ ว่าละหางป่านะพี่น้องหางป่าก็ดูผู้มันบ่ได้เป็นหยังหางป่านะ
อยู่ไส
นี่หางป่ามันก็นี่ มาใส่ป้ายรถนะ
เออ
ไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ตัวลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี